สัจธรรมคำหลงผิดคำว่ากรรมตอนที่สองความเดิมตอนที่แล้วเมื่อนายกเดินผ่านร้านอาหาร แล้วเห็นขนมปังชิ้นนี้อยู่หน้าร้าน เกิด ผัสสะ ผ่านทางตา เห็นขึ้นมา แล้วหลังจากนั้น ก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า ชอบขนมปังชิ้นนี้อยากกินขนมปังชิ้นนี้ก็เลยเดินเข้าไปในร้าน แล้วก็ซื้อขนมปังชิ้นนี้ออกมานั่นก็คือกรรมได้เสร็จสิ้นแล้วกรรมที่นายกทำกับขนมปังชิ้นนี้ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว นี่เป็นการกระทำที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันก็คือ เข้าไปซื้อเรียกว่าเป็นกุศลกรรมแต่ถ้าในทางกลับกันถ้าเกิดนายก เห็นขนมปังชิ้นนี้แล้วอยากกินแล้วคิดอกุศลว่าจะเข้าไปขโมยขนมปังชิ้นนี้ถ้านายกเชื่อความคิดอันนั้นแล้วนายก เข้าไปขโมยชิ้นนี้ออกมาเข้าไปขโมยขนมปังออกมาจะเกิดอะไรขึ้นกับนายกอกุศลกรรม ย่อมส่งผลถึงเขาแน่นอนพุทธะบอกว่ากรรมนั้นมีสองประเภทก็คือกุศลกรรมกับอกุศลกรรมดังนั้น การที่นายก เข้าไปกระทำกรรมกับขนมปังชิ้นนี้มันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างก็คือกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมก็คือไปซื้อออกมาหรือไปขโมยออกมาดังนั้นนายกเป็นผู้ที่กระทำกรรม